เรามาถึงบทต่อไปกัน ในเรื่องของเจตนาหรือจุดมุ่งหมายของการให้ทาน หมายความว่าเวลาเราทำทาน เราควรฝึกในเรื่องของเจตนาและเข้าใจในเจตนาของการให้ทาน ว่าเราทำไปเพื่ออะไร การที่เราให้ทานแต่ละครั้ง เราจะได้อะไรจากการให้ทาน ซึ่งอย่าไปหลงมัวเมากับคำว่าบุญ แต่ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าบุญเนี่ยจริงๆแล้วมีความหมายว่าอย่างไร แต่จริงๆแล้วการให้ทานนั้นคือการฝึกจิตอย่างหนึ่งเพื่อให้ละซึ่งกิเลสที่เรียกว่าโลภะ หรือพูดง่ายๆก็คือ การฝึกละกิเลสให้พ้นจากความโลภความตระหนี่ถี่เหนียว สิ่งที่ได้กล่าวมา การให้ทานต่างๆมีหลายชนิดมากมาย โดยแบ่งได้เป็นสี่ประเภทใหญ่ๆ อย่างเช่นอมิสทานและธรรมทาน โดยจุดมุ่งหมายของการให้ทานมีสามประเภทคือ หนึ่ง ให้เพื่อทำคุณ คือเป็นการแสดงสินน้ำใจให้กับผู้อื่น เพื่อให้ผู้ที่ได้รับเนี่ยเกิดความชื่นชอบในตัวของผู้ให้ เกิดความศรัทธาในตัวของผู้ให้ หรือพูดง่ายๆก็คือ ผู้ให้เนี่ยต้องการได้รับสิ่งตอบแทนจากผู้รับ โดยไม่ได้หวังเรื่องของการเกิดบุญ ตัวอย่างเช่น การทำบุญเพื่อให้คนเนี่ยยกย่องสรรเสริญตัวเอง ให้มีหน้ามีตาในสังคม มีอำนาจมีบารมีเพิ่มขึ้น ให้ผู้อื่นเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนดี เพื่อเราเนี่ยจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง หรือพูดง่ายๆก็คือทำทานเพื่อหวังผลต่อยอดต่างๆนั่นเอง หรือหนุ่มสาวที่ให้ของกันและกันเพื่อหวังสิ่งตอบแทนของอีกฝ่าย เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยตกหลุมรัก เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความประทับใจในตัวของเรา จะได้มาเป็นแฟนกัน สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการทำเพื่อต้องการได้รับสิ่งตอบแทนนั่นเอง การทำสิ่งเหล่านี้ผู้ให้ประเภทเหล่านี้ ถือว่าได้บุญแต่ว่าได้น้อย อย่างที่สองก็คือการให้ด้วยความอนุเคราะห์ เป็นการให้ด้วยความเมตตาเพื่อช่วยเหลือเพื่อเกื้อกูล เพื่อให้ผู้รับเนี่ยเกิดความสะดวก ตัวอย่างเช่นพ่อแม่ให้ของหรือให้อาหารเลี้ยงดูลูก หรือผู้ที่มีอันจะกิน บริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก อย่างเช่นเราเดินไปตามถนนหรือว่าตามสะพานลอยแล้วก็เจอขอทานเราก็หยิบยื่นเงินเพื่อให้เขาไปซื้อข้าวซื้อน้ำประทังชีวิตได้เป็นต้น หรือว่าช่วยเหลือในด้านอื่นอย่างเช่น เวลาเกิดน้ำท่วม เกิดไฟไหม้ หรือว่าเกิดมีพายุฝน ทำบ้านเรือนของประชาชนเสียหาย เกิดเป็นข่าวขึ้นมา เราก็มีจิตอันเป็นกุศล มีจิตที่อยากจะช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ก็บริจาคเงินช่วยเหลือ บางคนก็อาจจะลงแรงช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นบุญกุศลที่มากกว่าประเภทแรก แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ อย่างสุดท้ายคือการให้เพื่อบูชาคุณ เป็นการที่เรารู้จักที่จะแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่เคยอุปการะแก่เรา หรือผู้ที่มีคุณแก่เรายกตัวอย่างเช่น คุณพ่อ คุณแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนวิชาความรู้ให้กับเรา ผู้ที่เคยให้โอกาสเรา เมื่อท่านเหล่านี้ได้เคยมีความเมตตากรุณาแก่เรา มีความปรารถนาดีต่อเรา ตัวเราก็ควรที่จะแสดงความเคารพนอบน้อม ด้วยกายวาจาและใจ รวมถึงเราก็ควรที่จะบูชาคุณแก่ท่าน ด้วยการให้ทรัพย์หรือสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามที่กำลังของเราจะสามารถทำได้รวมไปถึงโอกาสที่เราสามารถที่จะทำได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีพระภิกษุหรือสามเณรผู้มีธรรมคำสอน ก็เป็นกลุ่มที่เราควรแก่การบูชาเคารพนอบน้อม เพราะท่านเหล่านี้ก็เป็นผู้ชี้นำทางแห่งการกระทำดี รวมไปถึงบอกทางสว่างในทางธรรม ในพระธรรมคำสอน ให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษและพ้นจากความทุกข์ จึงสมควรแก่การที่จะได้รับสมณบริโภค หรือแปลว่าเครื่องใช้สอยสำหรับพระภิกษุ ในข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ที่สมบูรณ์มากที่สุดกว่าทั้งสองแบบแรกที่กล่าวมา คราวนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องของจุดมุ่งหมายและผลที่ได้รับของการทำทานไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเกิดประโยชน์กับบุคคลทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือจะเป็นผู้ให้ว่าเป็นอย่างไรโดยมีด้วยกันสองข้อดังนี้ ข้อแรก เป็นการช่วยเหลือผู้รับ เพราะการที่เราให้ทุกครั้งย่อมเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้รับไม่มากก็น้อย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างเช่นการที่เราให้เสื้อผ้าให้อาหาร หรือของต่างๆ แก่ผู้ยากจน ถ้าเราให้มากผู้รับก็จะได้รับมาก แต่ถ้าเราให้น้อยผู้รับก็จะได้น้อย ตามวัตถุสิ่งของและความสามารถของผู้ให้นั่นเอง เรียกง่ายๆก็คือ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับวัตถุของผู้ให้ว่ามีกำลังมากเพียงใด ถ้าหากยิ่งมีผู้ให้ที่ได้รวมกลุ่มกัน เพื่อบริจาคด้วยกำลังของแต่ละคน อาจจะคนละเล็กคนละน้อย ใครมีมากทำมาก เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ก็ยิ่งสามารถบริจาคช่วยเหลือผู้คนได้จำนวนมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นที่เรามักเห็นกันบ่อยๆก็คือ ก็จะมีการเปิดรับร่วมบริจาคในโครงการต่างๆ อย่างเช่นการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมที่เรามักเห็นกันบ่อยๆ เมื่อมีการร่วมมือร่วมใจกันของผู้ที่มีจิตเมตตาจำนวนหลายๆคน ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อมีการรวมกันเป็นจำนวนมากก็ย่อมก่อให้เกิดเป็นพลังแห่งน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ และมักทำให้คนในประเทศ หรือผู้คนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ พ้นความเดือดร้อน ได้มานับครั้งไม่ถ้วน ก็เพราะน้ำใจของคนไทยที่มีจิตใจที่เมตตาที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง อย่างที่สอง ก็จะเป็นการสร้างบุญแก่ผู้ให้ เพราะการที่เราให้ทานทุกครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ที่เรียกว่าอามิสทาน หรือจะเป็นการให้อภัยผู้อื่น ที่เรียกว่าอภัยทาน หรือจะเป็นการให้วิชาความรู้กับผู้อื่น ที่เรียกว่าวิทยาทาน และอย่างสุดท้าย จะเป็นการให้ ธรรมะ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าธรรมทาน ไม่ว่าจะเป็นการให้โดยจุดมุ่งหมายใดที่กล่าวมาก็ตาม ผู้ให้ย่อมเกิดบุญหรือเกิดความสุขจากการให้กล่าวง่ายๆคือ ทำให้จิตของผู้ให้เกิดความแจ่มใส เบาบาง เกิดปิติ มีความสุข สิ่งเหล่านี้เรียกว่าบุญ อันเป็นผลที่เกิดจากการได้ขจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ซึ่งเป็นกิเลสสายโลภะหรือที่เรียกว่าความโลภนั่นเอง ถ้าหากสังเกตทุกครั้งที่เราช่วยเหลือผู้อื่น ทุกครั้งที่เรา ทำบุญทำทานด้วยจิตใจหวังที่อยากจะให้สิ่งที่เราให้นั้นน่ะเกิดประโยชน์ให้กับผู้รับ ด้วยจิตใจที่เป็นกลางไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อนั้นเราจะรู้สึกเกิดความปิติขึ้นในใจ และความปิตินั้นแหละที่เรียกว่าบุญ และสิ่งนั้นเราสามารถที่จะมอบต่อให้กับผู้อื่นได้ นั่นคือความสุขแห่งการให้อย่างหนึ่งที่เราได้รับ ดังนั้นการที่เรารู้จักให้ทุกๆครั้ง นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแล้ว ยังส่งผลที่สำคัญอีกหลายประการ แน่นอนอย่างแรก สำหรับผู้ที่ได้รับสิ่งของจากผู้อื่น ย่อมเกิดความปิติ ย่อมเกิดความสุขจากการที่ได้รับวัตถุเหล่านั้น รวมไปถึงยังได้รับประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่ได้รับวัตถุต่างๆ ในส่วนของผู้ที่ให้ ผู้ที่ให้ก็ย่อมได้ขัดเกลากิเลสทุกๆครั้ง ที่มีโอกาสที่จะได้ให้ ที่มีโอกาสที่ได้ทำทาน รวมไปถึงย่อมได้กุศลคือความดี และย่อมได้บุญคือความบริสุทธิ์ของจิต หมายถึงย่อมเกิดความดีในจิตใจ ซึ่งจะเป็นเครื่องดำเนินชีวิตไปในทางแห่งการเป็นคนดี ส่วนความบริสุทธิ์ของจิตคือ การที่เราเนี่ยสามารถละซึ่งกิเลส ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความทุกข์นั่นเอง เพราะถ้าเกิดตัวกิเลสของเราเนี่ยยิ่งมีน้อยลงหรือเบาบางลงมากเท่าไหร่ ความทุกข์ของเราที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะน้อยลงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อถูกที่ถูกเวลา ถูกบุคคล ถูกวิธี รวมไปถึง ถูกจุดมุ่งหมาย และทำเป็นนิสัยบ่อยๆ สม่ำเสมอย่อมเกิดเป็นบุญบารมีหรือที่เรียกว่าทานบารมี สิ่งเหล่านี้ก็คือจุดมุ่งหมายที่ถูกต้องและตรงหลักตามคำสอน คือความเพียรที่จะขจัดซึ่งกิเลสทั้งหลาย เพื่อเป็นบารมีถึงความรู้แจ้งในพระธรรม จนกระทั่งถึงความสิ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง ประโยชน์ของการให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุสิ่งของที่จะให้ว่าจะมีมากหรือจะมีน้อย จะมีคนเห็นหรือจะไม่มีคนเห็น จะมีคนนินทาหรือว่าจะมีคนสรรเสริญ แต่สิ่งสำคัญนั้นขึ้นอยู่กับจิตใจที่ตั้งมั่นและความบริสุทธิ์ ทั้งสิ่งของที่ให้และเจตนาของผู้ให้ รวมไปถึงความถูกต้องเป็นสำคัญ ถึงแม้ว่าของที่เราจะให้นั้นอาจจะมีน้อย ทั้งปริมาณและคุณค่า แต่ผู้ให้นั้นมีจิตใจที่ผ่องใสตั้งมั่นที่จะให้ตามกำลังและความศรัทธา โดยไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการผลตอบแทนใดๆ ในการให้นั้นๆ เพียงแต่ต้องการเห็นผู้อื่นมีความสุขกับสิ่งของและวัตถุที่ให้ รวมไปถึงได้ประโยชน์ในสิ่งที่ได้รับ และมุ่งหวังเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสของตัวเองให้เบาบางลง สิ่งเหล่านี้แหละคือเจตนาของการให้ทานที่ควรยึดถือและนำไปปฏิบัติ ดังนั้นหากเรามาลองปรับมุมมองกันสมัย จากการที่เราเป็นผู้ให้เพื่อหวังที่จะได้รับบุญ เพื่อไปต่อยอดอย่างเช่นได้ขึ้นสวรรค์ หรือว่าชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคนร่ำรวยเป็นต้น ก็อยากจะให้กลายเป็นการขัดเกลากิเลสของตัวเอง เพื่อที่จะขจัดความโลภให้ออกไปจากจิตใจของตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าบุญไม่มีจริงนะ แต่การที่เราไปหวังผลจากการให้ทุกๆครั้งเนี่ย นอกจากจะเป็นการเพิ่มความโลภให้กับตัวเองแล้ว ยังทำให้เราเนี่ยมองข้ามบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย บางคนเนี่ยทำบุญแล้วไม่ได้สิ่งที่ตัวเองหวังไว้ เพราะผลบุญเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบสนอง ก็อาจจะทำให้เลิกทำบุญไปเลยก็มี เพราะเหตุของบุคคลเหล่านี้เนี่ย มุ่งหวังเพื่อผลประโยชน์ที่จะได้รับกลับคืนมา โดยไม่เข้าใจว่าการทำทานนั้นคือการชำระจิตใจของตัวเอง และเป็นการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น หากใครที่เชื่อและศรัทธาว่าบุญเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ขึ้นสวรรค์ก็ดี หรือต่อยอดให้กับเราในชาติภพหน้าก็ดี หรือเพื่อให้เราเนี่ยร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นก็ดี ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไร แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้น จริงๆแล้วธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีเหตุมีผลมาก หากเรามามองและพิจารณาดีๆ ในอีกมุมมองของทางธรรมว่าการทำทานคือการขจัดกิเลส และมองในมุมมองของทางโลกว่าการที่เรารู้จักให้คือการที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องรอถึงอนาคต แต่เราจะได้รับทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสที่จะให้ทานทุกๆครั้งนั่นเอง อย่างการที่เราให้เพื่อขจัดกิเลสเนี่ยเราก็จะค่อยๆฝึกจิตใจของตัวเองให้พ้นจากความโลภซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่มีความสุข เพราะการที่เราต้องขนขวายหาสิ่งต่างๆมาตอบสนองความโลภของตัวเองอย่างไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่เมื่อไรความโลภของเราเนี่ยมีน้อยลงเบาบางลง เราเองก็จะพบความสุขในจิตใจของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของบุญที่จะส่งผลในอนาคตก็ถือว่าเป็นของแถมที่เราจะได้รับ หากถ้าเราทำได้เช่นนี้เราก็คิดได้แบบนี้ เราก็จะมีความสุขทันทีที่เราบริจาคในทุกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย รวมไปถึงเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเมื่อเราขจัดกิเลสที่เรียกว่าความโลภได้ จนเมื่อกิเลสตัวนี้หายไปจากจิตใจของเรา เราก็จะค้นพบว่าความสุขแห่งการละกิเลสเป็นเช่นไร